ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่เก้า เดือนห้านะครับ คริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม นะครับ ฝนตกหนักครั้งแรกนะครับ ของปีนี้นะครับ ตอนนี้เวลาสามทุ่มห้านาทีนะครับ ตกสักพักแล้วนะครับ ตอนนี้ คาดว่าน่าจะตกนานอยู่นะครับ